สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนก๊อกอ่างล้างมือล้างถ้วยกาแฟ อันนี้เป็นอ่าง ไฟเบอร์หรือพลาสติกนะครับ เนี่ยก๊อกมัน เห็นไหมมันหลวม แล้วก็เวลาเปิดน้ำจะฉีดออกตรงนี้ มันกระจายน้ำมันออกไม่ฟู อันนี้ก็เลยซื้อตัวใหม่มานี่ครับ ถอดเลยไฟฉายเตรียมพร้อม ไม่เอาสายไฟมาด้วยมาเสียบปลั๊กเสีย
ไปพร้อม
ว่า อันนี้คือตัวขันสายน้ำดีหรือว่า ก๊อกใต้อ่างนะครับใช้ดีมากๆ ถอดสายน้ำดีก่อน แน่นไหม ปิดน้ำยัง ปิดน้ำก่อน โอเคตอนนี้ปิดน้ำเรียบร้อยครับ พอปิดน้ำเสร็จก็ถอดสายเลย สำหรับบ้านใครมีปัญหาเรื่องก๊อกน้ำและเครื่องสุขภัณฑ์ใช้ภายในบ้าน ปรึกษาได้ที่ หรือว่าคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปช่างเล็กซ่อมได้ครับไม่เห็นออกเลย
ติดเสียนไม้เต็มเลย
ตอนนี้ให้ช่างมาหาถอดน็อตตัวล่างอยู่นะครับท่านผู้ชมเราก็รอดึงข้างบนอย่างเดียว
อย่าเพิ่ง
น็อตตัวล่างนี้บางทีก็ถอดยากบางทีก็ถอดง่ายนะครับแล้วแต่สถานที่หรือว่าสถานการณ์หน้างานตรงนั้นครับ บางที่ก็ไม่เหมือนกันครับยากบ้างง่ายบ้างก็ สลับครับเข้ากันไป แล้วข้างล่างมันแคบทำงานลำบากด้วยมือเข้าลำบากครับ แล้วก็จะเอาตัวใหม่เข้าไป ตัวใหญ่จะหลวมป่ะไม่รู้นะ
เดี๋ยวเอาไอ้
ถอดจากอันนี้ใส่ นิดเดียว
ได้อยู่อะ
ได้อยู่ ใส่ยางสองอันไปเลย ข้างล่างไม่ต้องใส่ยาง แน่นเลย แน่นแล้วบอกเราจะหมุนกลับหน่อยนึง ถ้าแน่นปุ๊บแล้วก็จะหมุนกลับนิดนึงนะครับท่านผู้ชมมันก็จะยิ่งแน่นขึ้นไปอีก เอาละนะ โอเค
นั่นยัง
แน่นแล้ว ก็ใส่สายน้ำดีเข้าเหมือนเดิม
มันเอียงเอียงไปเลยไหม
ต้องไม่เป็นไร
เอียงเลย แม่งเอียงเลย โคตรเอียง
เหนื่อย
เนี่ยมันอย่างนี้เลยตอนเนี้ย
ตัวยางมันไม่ลง
เดี๋ยวเอายางตัวเก่ามัน
เอาก่อนเอาก่อน
เพราะแม่งเอียงจัดเนี่ยเอาใหม่ พี่หมุนให้หน่อย เอาใหม่ปรับกลางเอาแค่นี้พอปะ มันยางมันไม่ลงข้างเรา
ไม่เป็นไร
มันเอียง
เอาไปเอาออกไปเลย
เอาใหม่แตะ
เดี๋ยวสลับยางใหม่ เราก็จะเอายางตัวเก่าเสริมเข้าไปนะครับท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ใส่ข้างล่าง ข้างบนก็มีหน้าที่จับอย่างเดียวครับข้างล่างก็หมุนไปเรื่อยๆ นั่นแล้วบอก
อืม กดเอามาเอา เดี๋ยวก่อน เอา รอบนี้มันไม่นี่วะแม่งตามวะ พอหมุนออก
จับได้ป่ะจับไว้กูหมุนเอง ตามป่ะ มันสุดเกียวป่ะวะ หื
เอาใหม่นะพี่ฮะ ได้อยู่
ไม่ไปแล้ว
น่าจะสุดเกลียวแล้วอะ
เอาออกก่อน
เราต้องเอายางออก
หลวมยัง
ยางเข้าใหม่พี่หมุนให้หน่อย พอละ พอ เอาออกเนี่ย
เอาไปเลย
เอายางออกเดียว
เอายางมาเอายางมา อืม
หมุนยังไม่ถึง
ไม่แน่นแล้วอ่ะ
เอา ต้องไปตะกี้มันตอนแรกมันได้
อืม
มันพอแล้ว เดี๋ยวผมลองทำให้เอาใหม่ อ่ะ
ไม่ไป
มันเป็นอะไรวะ
อ๋อเอาอีก ฮะเอามาก่อนผมรู้แล้ว
เอายัง
เอา เอา
พอ
เห็นไหม
ได้หมดแล้ว จบ
ปิดท้ายด้วยใส่สายน้ำดี เปิดดู จะเปิดดูนะครับท่านผู้ชม นี่เปิดวาล์ว เอาลอง เอาติด จะดูว่ามีรั่วซึมไหมท่านผู้ชม ไม่รั่วไม่ซึมครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับการเปลี่ยนก๊อกอ่างล้างกาแฟถ้วยกาแฟนะครับ ก็เสร็จ สำเร็จเสร็จงานครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ